ส่วนเมื่อวานนี้นะคะช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาค่ะก็ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.ลุมพินีเขาสามารถจับกุมตัวชายที่มียาเสพติดไว้ในครอบครองแต่ประเด็นก็คือว่าชายคนนี้ดันเป็นล่ามของผู้ต้องหาคดีระเบิดราชประสงค์ด้วยเนี่ยนะคะคนนี้ที่ถูกจับกุมนะคะมีชื่อว่านายบันคาดิรอกชิโรจิดินอายุ 38 ปีสัญชาติตุรกีเจ้าหน้าที่เขาจับกุมได้พร้อมกับของกลางก็มียาไอซ์ 0.80 กรัมมี กัญชาแห้งอีก 7.2 กรัมคุมตัวตรงหน้าบริเวณร้านแมคโดนัลล์นะคะที่ปากซอยสุขุมวิท 5 ตรงเขตวัฒนาคือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เขามีสายลับแจ้งมาบอกว่าเนี่ยมีชาวต่างชาติที่ดูแล้วพฤติกรรมไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยู่แถวแถวปากซอยสุขุมวิท 3 ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็เห็นนายคนนี้เนี่ยแหละค่ะคือนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วดูลักษณะรูปพรรณสันฐานตรงกับที่สายลับรายงานมาก็ติดตามสักพักหนึ่งจนกระทั่งท่าทางดูมีพิรุธก็เลยแสดงตัวเข้าไปขอตรวจไปตรวจสอบอย่างที่บอกไปในซองบุหรี่มียาไอซ์ซุกซ่อนอยู่มีกัญชาแห้งทีนี้ก็เลยโดนแจ้งข้อหานะคะมียาเสพติดให้โทษประเภท1นะคะแล้วก็มียาเสพติดประเภท5ไว้ในครอบครองสุดท้ายก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนค่ะ
ครับ ซึ่งทางคุณสุชาติกันภัยนะครับทนายความของนายอาเดมคาราดักและก็นายเมรดียูซุฟูนะครับที่เป็นผู้ต้องหาในคดีระเบิดราชประสงค์นะครับบอกเลยนะครับว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับคนนี้ถือว่าเป็นล่ามคนสำคัญเป็นล่ามที่ศาลทหารนะครับในคดีระเบิดราชประสงค์ด้วยวันนี้ก็จะไปยื่นคำร้องต่อศาลทหารเพื่อให้ศาลทหารนัดฟ้องใหม่นะครับเนื่องจากตอนนี้ก็ไม่มีล่ามในการแปลภาษาแล้วนะครับเพราะว่าเขาคนนี้ก็พูดได้ทั้งภาษาตุรกีภาษาอุยกูร์แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับคือหาย่ามที่จะพูดได้หลายภาษาแบบนี้ค่อนข้างยากหน่อยนะครับแต่ถ้าศาลให้ประกันตัวก็อาจจะกลับมาเป็นล่ามในคดีนี้ได้ใหม่ครับ
ค่ะ